สวัสดีครับ วันนี้จะทำต้มยำกุ้ง นะมาดู วัตถุดิบนะก็จะมีกุ้งนี่เราผ่าหลัง เอาขี้ออกนะครับ แล้วก็ตัด กรีหลังตรงนี้แหลมๆนี่ออกไปหัวก็ตัดแต่งนี่ครับ มันกุ้ง นะอันนี้จะมีขาย ตามห้าง ใหญ่ๆนะอันนี้ซื้อจากแมคโครครับอันนี้เป็น ผงซุป แล้วก็ นี่เป็นน้ำสต๊อก นะครับ ต้องใช้น้ำสต๊อกนะครับไม่ใช้น้ำเปล่านะ เป็นน้ำอันนี้เป็นน้ำสต๊อก แล้วเดี๋ยวเราจะ ผงซุปเติมลงไป ครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะ มันก็จะได้น้ำซุปที่ เข้มข้น นะ ต่อไปดู เครื่องเทศ นะก็จะมีข่า นะอันนี้ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่านะตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็ รากผักชี เครื่องเทศตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาปั่น เอาเครื่องเทศตัวนี้เดี๋ยวจะมาปั่นรวมกับน้ำซุป นะครับ ต่อไปก็จะมีพริก นะหอมแดง มะเขือเทศ เห็ดก็จะมีใช้เห็ด2อย่าง นะครับเห็ด2อย่างนี้ อันนี้ ใบ ผักชี เด็ดเราเฉพาะใบเดี๋ยวจะโรยหน้าตอนเราทำต้มยำเสร็จแล้ว ส่วนที่3ก็จะเป็นเครื่องปรุง ครับก็จะมีน้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทราย นะครับที่สำคัญที่สุดสำหรับ ต้มยำก็คือว่าเราจะต้องปรุงรสให้ น้ำมะนาว กับน้ำปลาเนี่ยกลมกล่อม ต้องกลมกล่อมให้ได้แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายเนี่ยตัดรส2ตัวนี้นะตัดรสของน้ำมะนาวกับน้ำปลาตัดรสให้มันกลมกล่อม เพราะนั้น ส่วนของวัตถุดิบเนี่ยดีหมดนะครับน้ำซุปถึงกุ้งสดมีมันกุ้ง เครื่องเทศครบ เครื่องปรุงรสดี น้ำปลาอย่างดีน้ำมะนาวสดเพราะฉะนั้น3ส่วนนี้ประกอบกันเนี่ยมันจะทำให้เป็นต้มยำที่ มันอร่อยแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตอนปรุงรสตัวนี้ครับ น้ำมะนาวน้ำปลา ตัวนี้เราต้องทำให้มันกลมกล่อมให้ได้วิธีการก็คือว่า เราจะใส่เครื่องปรุงทีละอย่าง เราจะใส่มะนาวก่อน นะตอนปรุงนะครับเราจะใส่น้ำมะนาวก่อน แล้วก็ลองชิมดูว่า ความเปรี้ยว มันได้ไหมที่เราทานสำหรับตัวเรานะครับ เปรี้ยวถึงไหมถ้าเปรี้ยวได้แล้วต่อไปก็จะต้องเติม น้ำปลาลงไป ทีละอย่างนะครับ ใส่น้ำมะนาวแล้วก็ลองชิมดูว่าเปรี้ยวถึงไหม เปรี้ยวได้แล้วต่อไปก็จะ ค่อยๆเติมน้ำปลาลงไป นะปรุงไป2ส่วนเสร็จแล้วให้ได้น้ำ มะนาวกับน้ำปลาเนี่ย มันได้ส่วนที่มันกลมกล่อมไม่มีอะไรมากกว่าให้มันกลมกล่อมอยู่แล้วเราก็จะใช้ น้ำตาลเนี่ยตัด นะครับขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้ อ้าวทีนี้มาดู การทำ ออเดอร์นี้จะใช้ ทานสำหรับ3คน ทาน3คนนะครับออเดอร์นี้นะ เพราะนั้นเครื่องปรุงจะเยอะนิดนึงกุ้งก็จะมากหน่อยนะ ก็จะเคี่ยว น้ำซุปไปให้เครื่องเทศมันหอม เครื่องเทศหอมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ พวกกุ้งมันกุ้งนะครับ ตัวนี้ นะเดี๋ยวเราใส่ ลงไปเคี่ยวพร้อมกับน้ำซุปตัวนี้เลย ปล่อยให้น้ำซุปเนี่ย เคี่ยวไปอย่างนี้ให้ข่าให้กลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยขึ้นมานะถ้าเรา ปรุงรสหรือว่าใส่เครื่องไปตอนนี้เนี่ยมันเครื่องเทศมันยังไม่ออกยังกลิ่นไม่ออกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะ ไม่นานเพราะว่าเครื่องเทศเราปั่นเรียบร้อยแล้วกลิ่นมันจะออกง่าย อีกนิดนึง เอาละ ทีนี้น้ำเดือดนี้นะครับเนื่องจากว่าเห็ดเนี่ยมันจะสุกช้ากว่ากุ้งนะกุ้งนี่มันสุกง่ายมากมันกุ้งมันก็สุกง่ายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ก่อน นะเห็ด2ตัวนี้ก่อน นะแล้วก็ปล่อยให้เดือดแล้วก็ตามด้วยกุ้งกับมันกุ้งนะ ที่ใส่พร้อมกันเลย แล้วปล่อยให้เดือด เอาละครับต่อไปจะใส่ กุ้งนะ ใส่กุ้งไปก่อน แล้วก็มันกุ้ง อย่าเพิ่งคน อย่าเพิ่งคนนะครับ รอให้เดือดรอให้เดือดแล้วเราค่อยคน เอาละครับคนได้แล้ว ค่อยๆคน พอกุ้งสุก เราจะหรี่ไฟลงเลยนะครับแล้วก็ปรุงรส นี่ดู ทั้งมันกุ้งทั้งเนื้อกุ้งนะครับใกล้ สุกแล้ว ดูตรงกลางมันถ้า เป็นเนื้อขาวเนื้อไม่ดิบตรงที่เราผ่าข้างในถ้ามันสุกนะเราก็จะดูได้อย่าเคี่ยวนานเนื้อมันจะแข็ง แล้วปล่อย เดือดก็โอเคเลย เอาละครับจะปิดไฟจะหรี่ไฟลงมาเหลือน้อยสุดนะเป็นเหลือแค่นี้แล้วก็จะปรุงรส จะใส่น้ำมะนาวก่อน นะปรุงทีละอย่างนะครับปรุงทีละอย่าง ใส่น้ำมะนาวไปก่อนนะสำหรับ ครั้งแรกเราจะใส่หนึ่งไปก่อน กับอีกครึ่งนะประมาณครึ่งนะนี่ใส่น้ำมะนาวไปประมาณหนึ่งครึ่ง ครับแล้วก็ ลองชิมดู ต้องชิมครับต้องชิมว่ามะนาวที่เราใส่ไปเนี่ยเรา พอสำหรับเราไหม แล้วแต่ละคนอาจจะชอบเปรี้ยวไม่เหมือนกันเปรี้ยวแต่ละคนอาจจะชอบเปรี้ยวน้อยอีกคนเปรี้ยวกลางเปรี้ยวมากมันต้องชิมตรงนี้ สำหรับผมได้แล้ว นะสำหรับเปรี้ยวแค่นี้ได้แล้ว นะต่อไปก็จะใส่น้ำปลา โดยปกติเนี่ยน้ำปลา ที่ใส่เนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าน้ำมะนาว จะน้อยกว่าเมื่อกี้เราใส่น้ำมะนาวเนี่ยหนึ่งครึ่งประมาณหนึ่งทัพพีครึ่งนะครับ อันนี้เราจะใส่น้ำปลาไปหนึ่งก่อน โอเคครับ มิกให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมว่า น้ำปลากับน้ำมะนาวได้ไหม นะรสเปรี้ยวถึงแล้วเรามาดูว่ามีรสเค็ม ขึ้นมาแล้วมันกลมกล่อมกับน้ำมะนาวหรือเปล่า ขาดอีกนิดนึงสำหรับผมนะครับใส่น้ำปลาลงไปก็จะเติม ถึงไม่ถึงครึ่งนะ ก็ประมาณ1 ใน 4ของกระบวย ส่งไปแค่นี้ ครับแต่ก็ชิมนะว่า รสชาติถูกใจเราไหม นะลองชิม เปรี้ยวเค็มกลมกล่อมได้ไหม โอเค ต่อไปเราจะใช้ น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายเนี่ยเอาไปตัดรสชาติตรงนี้ ไม่ให้หวานขึ้นมานะเอาไปตัดรสชาติของมะนาวกับน้ำปลานี่ให้มันกลมยิ่งขึ้นนะครับใส่ลงไปนิดหน่อย โอ้ยเยอะไป ประมาณนี้ใส่น้ำตาลลงไปตัดรสชาติ ของน้ำมะนาวกับน้ำปลา ครับเปิดไฟให้เดือดอีกทีใช้ได้เลย โอเคครับพอเดือดนะเดือดก็ กุ้งสุกนะ กุ้งสุกแล้วมันกุ้งสุกแล้วรสชาติได้แล้วปิดไฟเลยครับ นะทีนี้ เสิร์ฟ ก็โรยด้วย ผักชี นะใบผักชีครับ เอาน้ำราดหน่อยมันจะได้ไม่ดำ โอเค ได้แล้วครับ ต้มยำกุ้ง นะอร่อยแน่นอนนะน้ำซุปถึงน้ำสต๊อกถึง วัตถุดิบดี เครื่องเทศครบนะแล้วก็ปรุงรสเปรี้ยว กับน้ำปลาให้มันกลมกล่อมนะแค่นี้อร่อยครับ